ของกลางนี้เป็นอะไร
น่าจะเป็น ยา
ยาอะไร
ไม่รู้ไม่ได้
เราแบ่งใส่ถุงไว้อ่ะ
ใช่ครับ
แบ่งจะเอาไปไหน
เอาไปให้เขา
ไงมีลูกค้าสั่ง ทั้งหมดกี่ถุงเนี่ย
น่าจะเป็น โอเคครับ
นี้ใช่ไหม มี ยาอีกตรงไหนอีก ในรถคันไหน
เดี๋ยวนำพาไปที่รถป่ะ
นี่นะ มานี้ มีรถนะ
อันนี้เป็นรถเราใช่ไหม ใช่ป่ะเป็นรถเรานะ
เอามา มานี่อยู่นี้ยืนคนละข้าง
ผ้าคลุมเหรอหนุ่ม ฮะ เปิดดูดิอะไร
เป็น
ดูดิยาอะไร
ข้างในเป็นอะไร
ไอ
เฮ้ยยาอะไรหนุ่ม
ข้างในอะไร
ใช่ป่ะยาไอป่ะ
มันเหมือนในถุงเมื่อกี้
เหมือนถุงเมื่อกี้ฮะทั้งหมด
โอเค
ทั้งหมดเท่าไหร่
เอามาทั้งหมดเท่าไหร่
50 โล
50 โล
50 โลแล้วข้างนอกเมื่อกี้เท่าไหร่
9 โล
9 โลอันนี้ต้องเหลือเท่าไหร่41ใช่ไหม
โอเคครับ
41
ก็นี่เป็น ของกลางยาเสพติดเนาะที่ไอตัวไอเคมีหน้าที่ ในการขับรถไปรับมาแล้วก็เอามาแบ่งใส่ถุง ไปจ่ายให้ลูกค้าใช่ไหม ส่วนในแปงมีหน้าที่อะไรนะ ดูแลดูต้นทางก็ถูกแจ้งข้อหา
อ่ะ
ในข้อหาร่วมกันจำหน่ายยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งโดยการมีไว้เพื่อจำหน่าย โดยเป็นการกระทำเพื่อการค้า ก่อให้เกิดการแพร่กระจายในชุมชน ก่อให้เกิดความเสียหายต่อความมั่นคงของรัฐและประชาชนทั่วไป
พาน้องหาขึ้นรถตู้ครับ